สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะพามาทำน้ำยากะทิใส่เท้าไก่กับไข่ปลาค่ะ นี่ก็จะเป็นเท้าไก่นะคะ นี่ก็จะเป็นไข่ปลาค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไข่ปลาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะเละๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงค่ะ นี่ก็จะคือน้ำกะทินะคะ ที่คุณแม่กรองมาแล้วค่ะ นี่คุณแม่ก็มากรองอีกทีนะคะ เพื่อความชัวร์ค่ะ นี่คุณแม่ก็เทลงไปเลยค่ะ เทให้เยอะๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็พอก่อนค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาเอาไข่ปลากับพริกแกงมาคนๆกันนะคะ อันนี้น้ำกะทิก็สุกแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะ นี่คุณแม่ก็จะมาใส่พริกแกงกันค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ เอาให้สุกเลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย คุณแม่ก็มาใส่เท้าไก่กันค่ะ นี่ก็ตามด้วยลูกชิ้นปลานะคะ นี่ก็จากนั้นก็มาคนๆกันเลย นี่ก็ต้องรอให้สุกก่อนนะคะ นี่คุณแม่ก็มาคนๆกันแล้ว รู้สึกว่าน้ำแห้งมากๆเลยนะคะ คุณแม่ก็เลยมาใส่น้ำกะทิเลยค่ะ ใส่ลงไปให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่น้ำจะได้ไม่แห้งอีกค่ะ นี่คุณแม่ก็มาคนๆเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ รอให้สุกนะคะ นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณแบบนี้เลย น่ากินมากๆเลยค่ะ แถมกลิ่นหอมด้วย นี่คุณแม่ก็มาใส่รสดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสหรือผงนัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยนะคะ คุณแม่ก็มาใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาคนให้เข้ากันเลยค่ะ หูบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือคุณแม่ค่ะ นักทำนะคะ นี่เห็นไหม หูกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณแม่ก็จะลองมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ชิมเลยค่ะคุณแม่ ชิมเลย หนึ่ง สอง อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ผ่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ